แบบนี้มันจะไม่มีปัญหาจริงๆใช่ไหมแม่
ลูกจะคิดมากไปทำไม มีคนอาสากำจัดไอ้ใหญ่ให้ทั้งที ถ้าเราไม่คว้าโอกาสนี้ไว้ อนาคตเราอาจไม่มีโอกาสอีกแล้วก็ได้
แต่ผมว่าแผนการของนายอู่ มันไม่อันตรายไปหน่อยหรอแม่
อันตรายกับไอ้ใหญ่ ปลอดภัยกับเราก็พอ
แต่ผมว่า
ลูกก็รู้ดีว่าโลกนี้โดยเฉพาะในตระกูลนี้ มันไม่เคยมีที่ยืนสำหรับคนอ่อนแอ ถ้าลูกไม่เหยียบขึ้นไป ลูกก็จะเป็นฝ่ายที่ต้องโดนเหยียบจนป่นปี้ ลูกอยากจะอยู่ฝั่งผู้ชนะไหมล่ะ?